ฮ่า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 
โอ้
นี่แหละสองตัวสองตัวสองแล้วต่ำกันแล้วฮะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ครับผม ครับมาหาอีกระปูได้พอสมควรนะครับวันนี้ครับได้ ได้เป็นถุงแหยงนึงเลยครับนึงเลยครับ
โอ้แน่นอนครับอันนี้
เรียบร้อยครับใส่
หน้าตามันคืองามที่สุด
นะ ตัวมันเหนียวแล้ว
โอ้ปันน้องพร
โอ้โหครับ พี่น้องครับตอนนี้เพียบแล้วครับเพียบพร้อมแล้วครับผม นี่ปูผัดผงกะหรี่ อันนี้ ปูอบปูนึ่งมีหอยตัวนึงครับ
กูนึ่งสมุนไพรแล้วเนี่ย
ตำหุ้งโอ้ตำหุ้งคือน้อยแท้นี่ สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับ Kiatnamkin ครับผม วันนี้เราจะพาชมทุ่งนะครับ โมแมนโมพาชมทุ่งดอก เด็กแล้วพาจิพาชม วันนี้เราจะมา หาล่า อย่าง
แล้วกระปู
โอ้กระปูอีกระปูครับ มันผมกระปูครับล่ากระปูครับ
แล้วกระปูหรือว่า
เพราะว่า ความสามารถของเราตอนนี้มีแค่อีกระปูครับเพราะว่าที่ให้ไปใส่เบ็ด ใส่มอง มันคือสิบพันเวลาเลยครับพี่น้องครับ ง่ายสุดคือกระปูครับพี่น้องครับ วันนี้ เรามาสองคนตอนนี้บรรยากาศวังเวงโอ้โห
เบิ่งสุดนะครับ <laughs> ปานจะไปเล่น
เด็ก
<laughs> ไปลุย
ไปลุย ลุย
ยะ
ไป
ใจเย็นใจเย็นอันนี้ ฮะ
ที่ให้กูเลย ไปห่วยโห ย้อนกัน
เอาเด้อน่ะ
ตรงนี้
เจ้าเผาลงพุทธเฮ้ย ฮะ โอ้ป่า อันนั้นนะ
ไปใส่ไปใส่ ครับเวลา น้ำท่วม เข้านะ ถ้าไม่เข้า ปูมั่งก็กินเข้าครับปูใหม่ๆเพื่อ
ที่บ่มีเข้านี่กับปูกัดหรือว่าเข้าบ่เกิดนี่
บ่อน้ำท่วม
โอ้น้ำท่วม
น้ำใน เข้า ง่ายบ่ทัน ได้มานิดหน่อยพี่น้องเอ้ยไม่ได้หลาย การต่อไปครับ
อยู่นี่ไอ้เกียรตินี่
เ
เป็นบ่อดำๆนี่นี่นี่ ดำๆนี่
ฮ้ย
นี่นะนี่นะ
นี่บอกมันเต้าบอก
กับปู
ปูแม่ซ้ำ ปูแม่ปูตัวเมียมันที่เซฟ
มันสิมันบ่
มันครับเห็นแล้ว โอ้ตัวนี้เป็น อาบหมอกอาบแดดครับอาบหมอก ครับ อีกแล้วครับ เป็นถุงยางเหมือนเนาะ
เอาเต็มเลยบ่
อืม
แล้วแต่สิว่าไป
ลบไปลบมากันได้แล้ว ถุงแม่ถุงแม่
นี่นี่ เออ
ตัวแม่นี่
เว้ย
มัดแล้วเนาะหอยกับปูตัวแม่เนาะ
โอ้ เดี๋ยวซะ
เห็นอยู่วันนี้ เดี๋ยว โอ้3 2นี่เห็น
โอ้ย
เห็นโมรัดนะ โอ้
ไปแล้วเมื่อกี้นี่
ลึกโคตร
มันน้ำมันลึกแล้วบ่เห็นมันละ นี่นี่ไอ้เกียนี่ นี่นี่ นี่พูนนี่เออนี่แหละ นี่ละงุมลงไปหั่นน่ะ บ่เกิน20 เซนดอกบ่ ทางซ้ายอย่าไปทางซ้าย ได้ปะ
ได้อยู่เนาะ
ไหนโซ่ดู
ปูแม่ครับ ปูตัวแม่ครับผม
บ่เห็นไฟแจ้งพอด
บ่
เออ
นี่ครับปูแม่ครับ ปูตัวเมีย บ้านผมเอิ้นปูแม่ ถ้าปูผู้เอิ้นปูเถิก
โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
เออนี่แหละส่งโต๊ะส่งโต๊ะส่งนะฮะต่ำกันแล้วฮะ
เอ๊ะ โอยเอ๊ะโอยเอ๊ะ โอยเอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ตัวแม่งสองเอง โอยเอ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ เอ๊ะ ตัวแม่งสุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณไม้ครับ โอ้โหแม่วะเสียใจประบื้มมือคุณ ไป
ไปพอ
อ๋อ
จงให้ผู้อื่นกินดีกว่า
เออ
ถ้าล้มมานี่เจ๊งเลย
ครับผม ครับมาหาอีกระปูได้ ควรครับวันนี้ครับได้ ได้เป็นถุงเป็น นึงเลยครับ ผมมาบากควรครับขอบคุณหลายกันที่เพื่อนให้เฮาครับผม
ขอบคุณมากมาย
ครับผมขอบคุณแล้วขอบคุณมากมายครับพี่น้องครับ อันนี้ มื้ออื่นก็จะเฮ็ดเมนูอย่างกินกัน มีลุ้น เลยว่า เฮ็ดอย่างกินก็คอยติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้ยังไม่บอกว่าจะเฮ็ดอย่างกินเนาะครับเนาะ ครับมื้ออื่นก็ รอติดตามชมครับมื้ออื่นครับตอนนี้ก็ ขอตัวกลับบ้านแล้วครับ ได้ วัตถุดิบเต็มที่แล้วครับผม ปูล้วนๆครับผมมีหอยหนึ่งตัวครับ คืนนี้ ได้ปูมาครับไปการกระปูมาครับพี่น้องครับเบิ่งครับ ไปกูไปแล้ววันนี้สิ หาคนเฮ็ดหาคนทำครับผมทำคนเดียวกับโบเป็นกระปู จักเฮ็ดเมนูหยังเดี๋ยว พาพี่น้องมาหาเจ๊คนหนึ่งที่เคยอยู่ในคลิปของผมครับเจ๊อ๋อบ้านนี้จำได้บ่จำได้บ่โอ้ของหุ้งงามนี่
เจ๊ยัง เอ้ย
ตั้มๆนี่ก็มีโอ้ ในการ
ตรงเนาะ
ก็มีนู่นมีหน่วยเสย
เออ
มารบกวนเจ๊อีกแล้วครับผม มารบกวนเจ๊
เจ๊อะไรครับ
ใจครับสวัส้ดีครับเจ๊ใจครับสวัสดีครับ
โอ ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เจ๊ใจโอ้วันนี้
ใจยัง
ขอ เฮ็ดเมนูให้กินเด้อมื้อนี้ครับได้กระปูมาครับผม โอเคครับผมแล้วเจ้าจะเฮ็ดหยัง แต่ผมจะเฮ็ดอีกเมนูนึงขอไว้ครึ่งนึงจะเฮ็ด
ไอ้ขอถาม FC มาจากเซนี FC
FC อยู่คำเตยนี่แหละครับ
อ๋อ
FC Kiatnamkin ครับ
อ๋ออ๋อ
ฝากช่องด้วยนะครับ Kiatnamkin
เอาเก็บมาหุ้งพร้อมเอาน้อยๆ
เออ
นะจ้านะจ้า
แล้ว
อ๋อ
กด Subscribe กดหัวใจกดใบมะกรูด
มา
เออ
นะครับ ฝากด้วย
โอ้แน่นอนเนาะ
ช่อง Kiatnamkin อีกหนึ่งช่องครับ
FC
ครับผม
เออ
ไว้มัน
ไปโน่นเลยครับ
เสียใจบอก คนมีมักฮุ้ง
ฮะโอ้แม่นว่าสว่างเหรอโอ้ย
โอ้ยใกล้ๆกันแน่
มุกโบราณ
โอ้ วันนี้ตำหุ่งให้กินครับวันนี้ หน่วยเดียวพอมาเจ๊ใจดิ พอโอเคครับผมครับตอนนี้เรากำลังท่าเจ๊ใจชำแหละปูอยู่ครับผม ทันทีชำแหละปูและเพิ่นเฮ็ดเป็น2เมนูครับเจ๊ใจจะซีนึ่งผมซีผัดผงกะหรี่ครับผม ตอนนี้รอครับไปเบิ้งเราดูเราเอาใจช่วยเราเนี่ยเฮ็ดคนเดียวเราก็ได้
เพื่อนเหรอ
ได้ใจขนาดเรา
ผัวก็บ่เฮ็ดมันเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แกปู
ปูมาแต่เซนนี่ครับ
ปู เพิ่นไปการเอาเหรอวะ เอาเกียรไปการเหรอวะเอา เอาให้สิโอ๊กเอา เกพัก
นี่คือเราจะเป็นตัวรักแค่คนเดียวเลยเป็นคนเดียวเลย
เกพัดผงกะหรี่
อันนี้
ทั้งที
จะตำมะฮุ่งน้ำ
ของกะลี
ตำมะฮุ่งพร้อม
ไม่ใหญ่
สวัสดีคร
โอ้บ่ใหญ่เพิ่นจะมาเปิดพิธี
ับ
เพิ่นจะมาชิมให้นะเนาะ
ครับตอนนี้ก็ยุคครัวครับผม
วันนี้เพิ่นอยู่ว่าบ่แม่นชำแหละบ่อยู่ครัวบ่
ครับผม ตัวที่ใจครับผม
ต่อไปแนะนำกีตาภัย
ไปการครับ ขี้ต่อภัยบ้านเอิญบ้านผมเอิญขี้ต่อภัย มีหิ้ง
ภาษากลางเงินครัว
หิ้งไว้ย่างไว้นั้น
อ๋อผมมีแต่เตาห้างเนาะ
สำหรับอาหาร
ต้องมีเตาห้างไหม
ตรงห่างบ่มีสะเคียงกับจักไว้เสยมานี่โอ้สะเคียงนี่ สะเคียงครับ
ที่กระบองเลยครับบ่มีบ่
มีทุกอย่างมันคลาสสิกพี่น้องไอ้ฟูเพิ่งบอก
อันนี้เป็นอย่างเอิญอย่างนี่
เนี่ยนะต้องหา
อันนี้ก็เตาไอ้เนาะ
ว่า
แต่อันนี้มันข้างในจะประหยัดบ่รู้ เอาอยู่บ่
บื้อ
ไป
น้ำสมุนไพรครับไว้ใจผม
บื้อ
โมเมนต์หมอเสงครับ
อ๋อ
หมอเสงเข่งครับผม
อ๋อเสีย
เอาครับเนาะ รอขั้นตอนต่อไปครับตอนนี้เรารอเจใจชำแหละปูเรียบร้อยก่อน ตอนนี้เรากินน้ำสมุนไพรครับท่าน พ่อผู้ใหญ่จะกิน
ซ้อมเกี้ยนกิน
ครับตอนนี้กำลัง นึ่งปูครับผม
เฮ้ย
นึ่งปูเรียบร้อยยังบ่สุกครับเพิ่งเอาลงไม่ไหม้
โอ้ยเดี๋ยว คนว่าจะเอาให้เอาเบียร์มาให้
ก็มีหอยตัวนึงครับพี่น้องครับมีหอยโกบ่เอิญ
เกียนเอากิน
หอยโก้กับหอยเซอรี่อยู่หันมีสองตัวนะจ๊ะ
อยู่เกียนเอากิน
ครับผม
โอ้ยตัวนี้มันไปตั้งไว้อยู่ตาบ่
นี่เราจะกินกับตำมักหุ่งครับ
เจ๊ใจ
หอยตัวนึง
มันเป็นยาตัวคุณนะเขา
เข้าไปเอา
น้ำซุปผงกะหรี่นมข้นครับ
นำเสนอ
นมใหญ่บ่มีบ่
อันนี้
แต่เนี่ยอยู่ด้วยผม
บู
บอกซ้อนมใหญ่กูสิลุกเป็นอาทิตย์บอกว่า นมใหญ่มันอายุแล้ว
นี่ครับผงครับ
เอาช้อนบอกเอา
ผงกะหรี่ครับพี่น้อง
เอาบ่วง
เทวดาให้เข้ากันครับไม่ใช่คนครับเทวดา
บื้อ
มนุษย์เหรอวะ
ชกได้
นั่น โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังกันนะ
ซูมติ้งซูมไกลๆเลยเต็มจอเลย
ฮะเจ้าเฮ็ดหยังกันนี่ เจ้าเฮ็ดหยังกันนี่
โอ้กระน้ำผัดนะ
เขาคิดว่าเจ้าเฮ็ดมนุษย์
คนบอก
เออ
เนี่ยก็นะ ซูมถ้วย อันนี้กูว่าแต่ความรู้สึกเลย ว่า
ไข่ไข่ข้นไหม
โอ้แน่นอนเนาะเจ้าเนาะ
ครับผม ก็เพิ่งนำสูตรใน YouTube แล้วครับผม
ว่า
ครับก็มัก YouTube เนาะอยากเป็น YouTube ของเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์ของเขา
ว่า ว่า
ขาดบ่ได้ครับนี่
ว่า
น้ำตาล
โอ้ ขาดได้บ่นี่ขาดได้บ่นี่
ใช่หลายแซ่บหลายเขาเอาหรอวะเอ้าน้ำตาลนี่
โอ้ภาพบ่ได้บ่
แป้งนัว แป้งนัวเหรอวะ
แซ่บหลาย
ใส่หลายเซฟหลายครับ
โอ้คนนี้ เป็นผู้มีเกิบเนาะได้กินไอ้ เกียรตินำกินเพิ่นไอ้ผัดผงกะหรี่ให้ส่วนมากเพิ่นสิไอ้ นำกินอย่างเดียว
แม่นครับวันนี้ ผมมักเมนูนี้ครับเพราะ ผงกะหรี่มันเอามาใช้ตั้งนานมาซื้อมาตั้งนานบ่ได้ใช้จักเทื่อ
อ๋อ
คือชอบ
เพราะว่าผงแมงดานะสิแซ่บกว่าอีก
เออ คือตากล้องแหละเป็นแมงดาเนาะ
<laughs>
ชิมเลยครับ ใช้น้ำตาล ตัวดีด้วย
น้ำตาล
เอา ใน เสี่ยวไปใส่ยามเด้นี่
ผัดก็
ปูนี่
เนี่ยเอาน้ำมันผัดขึ้นเลย กระเทียมก็เตรียมให้เราเตรียมพริกไทย
เออ
เอาครับตอนนี้เริ่มแบทเทิล
ไม่หยัง
ตื่นได้ไหม
โอ้เตาโบราณครับเนาะ
บัวฮานเอิญบัวฮาน
บ่โบราณ นี่ก็ผู้คุมงานกับพ่อผู้ใหญ่เพิ่นมาคุมโดยเฉพาะคนมักผัดกะหรี่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ มื้อนี้บ่ได้ธรรมดาเด้อครับ พ่อผู้ใหญ่มาคุมงานเลย
ดำกระทะกันเลย
เออ
จบได้
อ๋อจุกได้ เริ่มแล้วครับ
กระเทียม
เริ่มต้นแล้ว
เป็นมาริซอส
เต่า นั่นเหรอ
ว่าเป็นมานิลา
เบ้ย เอามื้อนี้คือ เกียนำกินคือเฮ็ดเองซะบ่ได้ตามกินอย่างเดียวบ่เฮ็ดก็เป็นบ่
ครับวันนี้ขอแสดง ขอโชว์ฝีมือนะครับวันนี้ครับ
ว่า
โอ้ เจ๊ใจกับบริการดีดี
เบ้ย
ผู้ช่วยคุก
มันเจอกู
นี่ผัดตามสัญชาตญาณนะครับ จำสูตรอะไรครับเอาอย่างลงก้อนพวกนี้ เอาอะไรลงก่อนไม่รู้ครับผม ผมว่าเอาส่วนที่มัน สุกยากลงก่อนครับสูตรของผมนะ อะไรที่สุกยากเอาลงก่อน สุก
เออ
ไหนสุกง่ายเอาลงทีหลังเพื่อนว่า
แม่นบ่
อันนี้ก็ว่าสวย
เออแน่นอนเนาะ
ครับผม
รวมบ่ได้บ่
หอมครับ
เออ
หอมบ่มีบ่
โอ้มื้อนี้แปลกนะครับ เกียรตินำกินเพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นบ่ได้นำกินซื่อๆเพิ่นเฮ็ดโอ้แน่นอนครับอันนี้
หมดเรียบร้อยครับใส่
หน้าตามันคืองามแท้ซั่น
นะ ตัวทำเหนือเนาะ
โอ้ปานน้องพร โอ้โหครับ โอ้แน่นอนครับมื้อนี้ เกียรตินำกินเพิ่นบ่ได้กินธรรมดาเพิ่นบำเพ็ญประโยชน์มื้อนี้ทำกับข้าว
ครับผม
โอ้เอา
ครับผมขอบคุณครับ
เอาพริกไทยลงพร้อมเลยนี่พริกไทย
ครับผมครับผม เฮ็ดใจจะขีนตาเด้อค่อยเฮ็ดกันเลย เฮ็ดบ่เป็นนี่จะขีนตาค่อยเด้อ
นางเอกซ่องคนมื้อนี้เพิ่น
ตามที่สะดวก
เตรียมอย่างเดียวนางเอกซ่องมื้อนี้
ไปได้นี่ ไป
ครับผม
โอ้สังเกตด้วยครับ การคน
การเทวดาครับผม
เอาน้ำหน่อยพี่เท
ใส่แอดมินเฉยเนาะเจ้าเนาะ เอ้ยใส่ FC เฉย
โอ้มัน
มาไกลได้ FC เพิ่นกันเลย
เออ
กูยังเว้าพรีเซนต์อยู่นี่อย่ามาให้เว้ากันเลย
เอา ครับ ใส่น้ำครับจักหน่อยครับมัน คลุกคลิกคลุกคลิก
อันนี้ เขาเอิ้นว่าอย่างนะ
ปูผัดผง
บ่
เคอรี่
บื้อ
เคอรี่ ภาษาไทยเพี้ยนเป็นกะหรี่
รี
เคอรี่ผงเคอรี่ผงแฟตผงไปรษณีย์ มีหมด
No. No.
ใส่เลย โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ Kiatnamkin เพิ่นบ่ได้ตามกินอย่างเดียวเฮ็ดกับข้าวก็เป็น
ครับผม
เออ
นานๆเฮ็ดเทื่อครับผม
เออ
โอ้ไฟเฮาครับ ของเราไฟเตาถ่านเนาะ
ไปธรรมชาติบ่
ธรรมชาติ หอม
โอ้
สู้พี่บัวไรได้บ่เนี่ยเจ้าของ
บ่
<laughs> สู้ไอ้บัวไรได้บ่
เออ
เอาซอสเนาะไม่มีซอสเอา
อืม ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างนะเอเตาโบราณบ่เป็นอย่างนะ
เตาโบราณแล้วก็
อ๋อ
เตาถ่านบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ
ถ่านประหยัดฟืนประหยัดไฟครับเพราะว่า ประหยัดถ่านเพราะว่าใส่ฟืนครับถ้าใส่ถ่านกับประหยัดถ่านอันนี้
อืม
ถ่าน เตาประหยัดถ่านเพราะเราใส่ฟืนครับผม
บื้อ ใครบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้ออันนี้เป็นหยังนี่นะ โอ้แน่นอนบ่ธรรมดาสังเกตน้ำกิน เออ อ๋อ เอาจากไอ้
กูก็ไปไทยมาแล้วตอน
ผัดผงกะหรี่ครับแล้วก็มาเบิ่งอีกเมนูนึงเด้อครับเด้อ
อ๋อเดี๋ยวผมจบก่อน นะครับ
โอ้ยใส่เลย พลาดแต่เจ้าบ่ให้ใส่เลยมันใส่ทึก
โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง จบ
งบ อืม เอาไปเร็วไปเร็ววะ อ้าทุกคน
ซิมด้วยเจ้าฮะ สุดยอดโอ้ได้กินกันแซ่บเลย สุดยอดสุดยอด ได้กินกับแซ่บเลย
พอละ
ของแม่ตัวบอก ของค่อยไป เป็นครึ่ง ครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้เพียบแล้วครับเพียบพร้อมแล้วครับผม นี่ปูผัดผงกะหรี่ อันนี้ ปูอบปูนึ่งมีหอยตัวนึงครับ
ปูนึ่งสมุนไพรนะนี่
ตำหุ้งโอ้ตำหุ้งคือน้อยแท้นี่
สูตรใหม่พอใจไหม มีสูตรไม้นำเลยนี่
ผักกระเทียม มีออดิบออดิบบอกว่า
เดี๋ยวรักชิมกันเลย
นี่บ่
เอ้ารับซิมอีก
หมอรักชิมก่อนจังไหน
อันนี้ทุนฮิรันซับได้นี่
อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ สองคำด้วยจ้ะ แซ่บเลย อืมแซ่บหรือ อืม
อย่าตัวอย่าตัว
หรือหมูตัวแซ่บ ฟ้า แค่นมกินพัดคือแซ่บแท้นี่
ลองกินง่ามกระปูดู
งาม
กามมัน
ตาม
ภาษาไทยอื่นกาม เอเละ
เอเลี่
กล้าม
อื
โอ้ยไม่ได้กิน
มบ่ อืม คักคักคัก แซ่บนี่แซ่บนี่
มันยังบ่นี่
น่าสิคัก
ปู หัวกระปู ปูหัวกระปูนาทุ่ง บ้านเฮานี่อเดมันกว่ากัน
มีมันกว่าห่วงมันกว่า
บ่
แซ่บเลย
อ๋อ เนาะมาเข้ามาเข้ามา
หมูลองชิมเองได้เลย
FC พี่น้องป้องปายมากินน้ำกันครับผม
มาเลยครับแซ่บ จะใส่เด็กปูอ่ะ
บวกมาให้ก่อน
มือล้วนๆเลย
บอกอยากกินข้าวแซ่บให้อ้วนไหน
บ่ฟักกระบืดโอ้
ย่องไปเลยเด้อมันเจ้านี่ อยากแก้สร้างบ่ เชื่อมรถอยู่เนาะ อยากแก้สร้าง
ได้จนได้เลือกกินกินตัวไหน
จากม่วงเผ็ดดื้อกินเผ็ด
กินตีนบ่นี่ กินตีนปูบ่นี่
น้ำแดงคักเนาะ
นะครับ
ก็ใช่อัน สองมัด
แซ่บ
แซ่บๆเลยกัน
คุณจะมาอีกอยู่บ่
กินข้าวเที่ยงเลย มันบอก เที่ยงเนาะ
เที่ยง เที่ยงว่าใกล้กำลังขัน
เที่ยง
ก้อยกับแก้วก็เป็น
เที่ยง
ก้อยกระปู
มือไม้ก่อนจะก้อยมือนี้หมดแล้ว
ก้อยกระปูต้องหาปูน้อย
ตัวผู้ดีนะกูกะ
อืม พอดีตัวซ้ำตัวมือซ้ำเนี่ย
ใต้รถถังเขาเอิ้นฉายา ใต้รถถังคัก
เดี๋ยวถ้าเขา จี้เขาขางไฟเขาเอา เข้าจำครับผม อันนี้เขานึ่ง มันจะมีความหอมนะ หอมในมันปู นี่เสียดาย เตือนหน้าก่อน
รสชาติมันสิหอมนะ
ครับ พี่เอา
แบบบ้านๆได้เนี่ยมึงกิน
เอาแบบบ้านแล้วเอามือ ลวกรถยืนกินยังไม่ต้องไปนั่ง พัก
การที่เข้าคาคาหน้าระบบ
เออที่โอ้โหยืนกินน้ำแร่
ใส่มือจำยังแซ่บเนาะ หนุ่มรส
จำประเดกเนี่ยมักม่วงซุกซะมาเนี่ยเบิ่งเอายามนา เรียบติด
อ๋อใจคือยืนกินมั้นี่
เก่งใจ
โอ้ยเจ้าของคือยืนกินเนาะ มาบุกลุกเราเนี่ย
ยืนกินต้องกินหลาย
เย็นกินยังแซ่บ
ยามมันจังหน่อยนี่ทอดซุปแป้ง คัก
โอ้สุดมันยังไม่ได้ชิมตรงนี้
อืม
ให้พี่บ้านชิมก่อน
ซุปหน่อไม้ได้เนี่ย
ซุปหน่อไม้โอท็อปเลย
ซุปหน่อไม้ได้นี่กันแกงสิซ้ำได้
เผ็ด
ในการเนาะ
ครับ
แซ่บแต่ว่ามันเผ็ดเจ้าของกินเผ็ดบ่ได้
ปู อ๋อ อะไรเผ็ด สุดไม้หรอ
ตามหู
อ๋อ
ตามใจมันหูเลยว่าเฮาบ่กินเผ็ด
พอดีสำนีค่อยครับ
แต่ก่อนก็แซ่บมันคือกันแล้วมันอยู่แหละ
อืม
มันก็เจ๊ก มาก
แต่ก่อนคำละหน่วยหรอ
ว่า
คำเข้านะคำละหน่วย
มันของลิ้น
อันนี้ก็หวานเนาะ
ตามที่เดียวแล้วเป็น
หวาน
รสชาติหวาน ปั๊บ
ทูน
กรอบ
ทองใจ ทูนิดเหมือนทูนทองใจเลย ทูนกินตำหุ้งอะไรนี่
ภาษาไทยเอิ้นออดิบ ออดิบ
ทูนทองใจหันตายแล้ว
ประมาณนี้แหละ
ไม่อย่างก็
ออดิบ
ว่าจะไทยเอื้อนอย่างก็
ออดิบ
ว้า มุกที่จมน้ำกันดิ
บ่เท่ายศ น้ำเหรอ
สุดยอดครับมื้อนี้
กิน เอามาเติมน้ำเด้เดี๋ยวหม้อ เดี๋ยวล้างตีนหน้าก่อน
อืม
ล้างตีนหน้า
แก้เผ็ดได้กัน
นะเติมน้ำไหมบอกอันนี้ค่ะ
เออเขาเติมน้ำสองเลย
บัวมันใส่ไหม
คอยสี่มันเนาะคอยยาน
โอ้ย ยานต้องกินเต้นหมดครับ
บยานอยู่เด้กินสดเข้าไปนอนอยู่บนมือ เพื่อนหมกเกียดก็มีแล้วว่าทูน
ก็มาที่ค่อย
ถ้าเด็กของก้อยกันเลย ขอบมันหลาย
กินไหมกินไหม
ก้อยอะไรเท่ายศ
มารถจะพานั่งรถ
เอาน้ำมาเจ๊ใจ สำหรับวันนี้
กินแต่น้ำห้อนเพื่อนนี่
เจ๊ใจปิดคลิปให้นะครับวันนี้ครับ
กินนิดหน่อยไปหานอนเว้นแหละเบิ้งมวย เฮ็ดไม่อยู่นี่
กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเด้อพี่น้อง
30,000
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดหัวสีไข่กดให้มันเนี่ยเด้อกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้มันแน่
ครับผม ครับ สุดท้ายขอบคุณมากมายที่เบิ้งที่ชมถึงคุณจะไม่กดคุณจะไม่อะไรแต่คุณเบิ้งก็มีความสุขนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับทุกผู้ทุกคนครับ
ครับ